เอาละครับคุณผู้ชมครับก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OVERZONE อีกแล้วนะครับก็ในคลิปวิดีโอนี้ก็ตามคลิปเลยก็คือเราจะพาไปดู skin หมัดนั่นเองนะครับก็คือจะเป็น skin หมัดครบรอบ 5 ปี Free Fire นั่นเองนะครับก็จะเป็นหมัดธีมสีม่วงอีกแล้วนะครับเรียกได้ว่าคือปีนี้คือเป็นปีของสีม่วงทั้งนั้นเลยนะครับคุณผู้ชมดูดินี่ดูดิแบบของแต่ละชิ้นที่แจกนะครับมีแต่สีม่วงทั้งนั้นเลยนะดูดิโห คือแบบแจกเยอะสุดจัดเลยนะสำหรับไอเทมของปีนี้นะครับครบรอบ5ปีคือแจกเยอะแจกหนักจัดเต็มจริงเลยนะครับนี่แล้วก็มีโซนิกไอด้วยนะเป็นลาย paint แจกฟรีนะครับโอ้แจกเยอะเนาะคุณผู้ชมครับดูดิโหนี่ก็คือจะเป็นร่ม5ปีด้วยและกิจกรรมมาใหม่เยอะมากดูดิแล้วก็เป็น5ฉลอง5ปีไอเทมเกี่ยวกับสีม่วงหมดเลยนะครับแล้วก็คือจะเป็น skin หมัดด้วยนะที่เราจะพาไปดูว่ามันจะเข้ามาในรูปแบบไหนแล้วก็หมดกี่เพชรกันนะครับผมก็จะพาไปดูนะเอ้ยมีน้องไอริสเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการ top up รับฟรีนะครับเป็นน้องไอริสนั่นเองตัวละครใหม่ที่สุดโกงสามารถยิงทะลุ ice wall ได้นะครับโกงมากนะตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครแบบกดใช้แบบ active นะครับเราต้องกดปุ่มแล้วถึงจะใช้งานได้นะครับซึ่งยิงทะลุ ice wall ยิ่งกว่า Barrett อีกนะตัวนี้ยิงได้ทุกปืนเลยนะครับทุกปืนเลยคือจะยิงทะลุได้โอ้โคตรโกงนะเติมแค่1เพชรเองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ใครไม่ได้เติมเนี่ยก็รีบไปเติมนะเดี๋ยวอาจจะแบบเอามาขายปุ๊บมันก็จะเสียดายนะคุณครับนี่ก็มีพิเศษอะไรด้วยอ่ะ แล้วก็จะมีหน้าเว็บกิจกรรมของสายฟรีนะครับนี่มีเรามาเช็คอินกันแล้วนะครับแล้วก็ทำภารกิจแต่ละอย่างนี่โคตรเยอะเลยนะครับนี่เอาโทเค็นไปเล่นนะครับนี่ก็คือเราต้องปลดล็อกใช่ไหม ต้องปลดล็อกถึงจะเข้าได้หรือเปล่านะเพราะบางอันมันเข้าไม่ได้หรือว่ามันเข้าไม่ได้ทั้งหมดเลยเนี่ยอ๋อตรงนี้มันจะเห็นไหมคือครับบางอันเข้าได้นะอันนี้ท่านผู้ชมน่าจะรู้มากกว่าผมแล้วนะเป็นกิจกรรมรับฟรีนะก็คือทำภารกิจอะไรพวกนี้แหละก็อย่าลืมมาทำกันด้วยนะนี่ดูดิทำภารกิจท้าทายใช้ปืนนู้นปืนนี้ในการสังหารนะครับก็สามารถเอาไปแลกร้านค้าฟรีๆนะเป็นชุดผู้หญิงตัวนี้นะธีมสีม่วงนะครับนี่แล้วก็แลกไปเลยนะเป็นตัวละครฟรีด้วยครับโซนโอ้โหของฟรีเยอะมากดูดิโอ้เยอะจัดๆนะครับครับแล้วก็นี่ร้านค้าพิเศษก็คือจะเป็นชุดผู้หญิงตัวนี้นะโอ้โห เรียกได้ว่าโอ้โหเอฟเฟกต์โคตรสุดนะแบบแนวอะไรนะครับแบบล้ำสมัยเลยนะครับโอ้เท่มากนะ รถบิ๊กฟูดด้วยนะครับคุณผู้ชมครับนี่แล้วก็5ปี Celebration นะครับคุณผู้ชมครับโอ้ของดีเยอะมากคุณผู้ชมครับอย่าลืมมา ทำภารกิจมาเล่นของรางวัลกันด้วยนะครับแล้วก็สำหรับหมัด 5 ปี Free Fire นะครับที่หลายๆคนกำลังรออยู่นะครับก็คือจะเป็น skin หมัดนั่นเองนะครับนี่ก็ Fist skin ตัวนี้จะเป็น skin ที่เท่าไหร่นะโอ้โหเยอะมาก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12นะครับเป็น skin ที่13แล้วหรือไม่ก็ผมอาจจะขาดไปสัก skin หรือเปล่าไม่มั่นใจนะอาจจะเป็นที่13หรือ14นี่แหละครับก็โคตรเยอะนะแต่จริงแล้วเนี่ยก็แบบเราก็ใส่แบบไม่ <laughs> มันใส่เอาไปไม่หมดนะคุณครับเพราะฉะนั้นนะก็แบบเรียกว่าของมันต้องมีดีกว่านะ <laughs> ถึงไม่ได้ใช้ก็ต้องมีไว้ก่อนนะติดตัวเอาไว้นะ โอเคครับคุณผู้ชมครับก็เดี๋ยวเราไปดูดีกว่านะว่าแต่ละเซิร์ฟเนี่ยเขาเอามาเป็นกิจกรรมอะไรยังไงบ้างสำหรับตัวหมัด 5 ปี Free Fire นั่นเองนะครับไปดูกันเลยดีกว่านะครับไปกันเลย เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็ได้อยู่อีกเซิร์ฟหนึ่งนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นตัวอย่างนะครับสำหรับตัวหมัดนะครับพามาดูเป็นตัว skin หมัดของมันนะว่าหน้าตาของหมัดครบรอบ 5 ปีเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไงและน่าสนใจหรือเปล่านะครับนี่เลยนะครับก็คือจะ skin หมัดตัวนี้เลยนี่เป็นหมัดชื่อว่า Limitless Punch นั่นเองนะครับจะได้ประเมินพลังของมันต่ำเกินไปนะครับนี่ก็จะเป็นหมัดที่แบบธีมแบบสีม่วงนะแล้วก็เป็นเหมือนแบบ diamond นะครับครับโคตรเท่นะแบบแพลตินัมอะไรประมาณนี้เลยนะนี่เป็นหมัดครบรอบ 5 ปีนั่นเองนะก็คือนี่จะมีประกายวับวับวับด้วยนะโคตรเท่นะนี่ เอ้ยก็โคตรสุดเลยนะสำหรับ skin หมัดตัวนี้แต่ว่าเซิร์ฟนี้นะครับก็บางทีอาจจะไม่เหมือนกันนะเซิร์ฟไทยเนี่ยก็คือเซิร์ฟไทยคนละอย่างกันนะเซิร์ฟไทยก็คือจะเป็นตู้ token tower นั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับอันนี้ก็เป็นแค่บางเซิร์ฟที่เอามาเป็นตู้นี้แต่ส่วนน้อยมากที่เอามาเป็นตู้แบบ8ทีการันตีเพราะว่าตัวหมัดเนี่ยส่วนใหญ่แบบเขาจะให้สุ่มแบบเป็นเก็บ token tower ก็คือ 5 ชิ้นแล้วก็แลกเป็นตัวหมัด 1 อันนะเหมือนแบบตู้ที่สามารถย่อยได้นั่นเองนะเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูในเซิร์ฟไทยดีกว่านะนี่ก็คือจะเป็นประมาณนี้นะนี่ก็อาจจะมีแบบ skin มอเตอร์ไซค์หรือว่ามีตัวท่าทางอะไรมาเสริมด้วยนะครับคุณผู้ชมครับนี่ ก็ขอฟันธงไว้เลยนะครับว่าเซิร์ฟไทยไม่ได้มาเป็นแบบตู้แบบนี้นะครับของเซิร์ฟไทยก็คือจะเป็น token tower นะก็คือจะเป็นโทเค็นที่ จะเป็นตู้ที่แบบสามารถแบบใช้การย่อยได้นั่นเองนะคุณผู้ชมน่าจะนึกออกแน่นอนนะครับบางทีก็อาจจะใช้แบบ3โทเค็นหรือบางทีก็อาจจะใช้5โทเค็นในการแลกเนี่ยครับซึ่งเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูในเซิร์ฟไทยดีกว่านะครับอันนี้เลยนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูที่เซิร์ฟไทยนะครับเราก็จะรู้เลยทันทีว่ามันมาในกิจกรรมยังไงให้เข้ามาที่กิจกรรมตัวนี้เลยนะ 5TH นะครับกดเข้ามาปุ๊บนี่เลยนะครับจะเห็นว่ามันขึ้นเลยนะว่า token tower นั่นเองนะครับก็จะเป็นรูป skin หมัด ตัว Limitless Punch นั่นเองหรือว่าจะเป็นหมัดครบรอบ 5 ปีนั่นเองนะครับซึ่งก่อนแหละคุณครับเมื่อเรากดปุ๊บตอนนี้กิจกรรมยังไม่เข้ามายังไม่นำเข้ามานะครับก็ยังไม่สามารถมองเห็นได้ก็น่าจะมาแทนตู้ในวันที่เท่าไหร่เดี๋ยวจะมาบอกแล้วกันนะครับก็บอกเลยว่าจะมาในวันที่ 10 นี้นะครับก็คือแค่ 2 วันเท่านั้นนะครับเตรียมเพชรไว้พร้อมหรือยังนะครับก็คือจะเป็นวันที่ 10 ก็จะมีตัว skin หมัดมาแล้วแล้วก็สำหรับตู้ก็คือจะเป็นตู้ที่ใช้โทเค็นในการย่อยนั่นเองนะครับใช้โทเค็นแบบโทเค็น5อัน 3 อันประมาณนี้ก็ไม่รู้ว่า GM จะใจดีแบบใช้ 3 อันหรือเปล่าจริงๆแล้วเนี่ยการใช้เพชรมันไม่ค่อยต่างเท่าไหร่นะกับการใช้ 3 อันกับ 5 อันเนี่ยเพราะว่าหมดเพชรประมาณ 1,000 ถึง 2,000 เพชรกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัว skin หมัด Limitless Punch ตัวนี้นะครับก็ต้องรอดูนะผมว่าเอาอย่างต่ำเลยคือ 1,000 เพชรอ่ะคุณผู้ชมครับ 1,000 เพชรก็อาจจะต้องประมาณนั้นนะครับแล้วก็ 2,000 เพชรนี่ก็คือกลางๆและส่วนใหญ่ก็คือจะหมดในประมาณ 2,000 เพชรนะสำหรับ skin หมัดเพราะฉะนั้นน่ะก็เตรียมเพชรไว้เลยนะใครที่แบบเติมรับตัวไอริสก็ถือว่าเก็บเพชรไว้ละกันนะก็คืออีกแค่ 2 วันเท่านั้นนะย้ำว่า 2 วันเท่านั้น confirm เลยเพราะว่านี่เลยนะมันเข้ามาในกิจกรรมแบบแอบเข้ามาแล้วนะแล้วก็ กำลังจะเข้ามาเร็วๆนี้นะครับรอเลยนะครับวันที่ 10 นะครับก็คือจะเป็นตัว skin หมัด5 ปี Free Fire นั่นเองนะอ่ะก็ไหนๆก็มาแล้วเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่ามีอะไรน่าสนใจให้ผมเล่นกันบ้างนะครับ <laughs> เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเข้ามาดูกิจกรรมเลยนะครับมาสุ่มอะไรเล่นๆกันดีกว่านะฮะก็น่าจะรู้กันแล้วนะตอนนี้สำหรับ skin หมัดว่าจะมาในรูปแบบไหนและก็มาวันที่เท่าไหร่แล้วก็ใช้เพชรไปประมาณเท่าไหร่ก็คือจะประมาณ2,000 เพชรเนี่ยคงเป็นอย่างต่ำเป็น standard เลยนะครับผมว่าคงจะแบบใช้ประมาณ2,000 เพชรแหละประมาณนั้นแหละครับแบบพื้นๆเลยคือต้องหมด ประมาณ2,000 เพชรอ่ะอุ้ยได้ตัวละโขงฟรีโอ้โคตรดีนะครับคุณครับโอ้โคตรดีนะครับก็ได้ตัวละโขงฟรีอย่าลืมมา login รับฟรีกันด้วยนะแล้วก็ผมรู้สึกว่าผมลืม login นะเป็นกิจกรรมครบรอบ5ปีผมลืม login ไปอันนึงนะนี่ก็คือเป็นกิจกรรมตัวนี้เช็คอินนะครับตรงเนี้ยเอ้าหายไปแล้วนะครับก็คือเราต้องเช็คอินทุกวันนะเพื่อได้รับของฟรีนะแล้วก็นี่ login ปุ๊บได้รับพวกตั๋วพวกอะไรเนี่ย โอ้กิจกรรมเข้ายังไงนะคุณครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มาทำกิจกรรมรับฟรีกันเลยละกันนะนี่โอ้กล่องแต่ละกล่องโอ้โหแจกโคตรเยอะอันนี้ก็จะเป็นปืนอุ้ยแบบเป็นแบบโปรโมทแบบแนว FPS หรือเปล่าไม่แน่ Free Fire จะมีแบบโหมดFPS เข้ามานะดูดิเป็นรูปโปรโมทเลยเนี่ยโอ้โคตรเท่ดูดิเฮ้ย ไม่เคยเห็นในมุมมองนี้เลยนะโอ้โหไม่แน่อาจจะมาเร็วๆนี้ก็ได้นะคุณผู้ชมอาจจะมาในอนาคตนะ ก็อย่าลืมมาทำภารกิจเพื่อรับชุดพวกดาวอะไรฟรีกันด้วยนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้ก็แบบพูดติดขัดอะไรก็ขออภัยด้วยนะเพราะว่าแบบไม่ค่อยไปทำคลิปนานแต่ว่าคิดถึงคนดูมากๆเลยนะก็เลยมาทำคลิปนี้แล้วก็อยากให้รู้กันนะสำหรับตัว skin หมัดตัวนี้ก็คือจะมาใน Token Tower นะครับประมาณขั้นต่ำเลยประมาณ 1,000 เพชรอะถึง 2,000 เพชรอะถึงจะได้ตัว skin หมัดนะครับเพราะฉะนั้นเตรียมตังค์ไว้เลยสำหรับใครที่อยากได้นะครับโอเคครับคุณผู้ชมครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ต้องลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ
Yeah. This Virginia, straight from the country, right there with my kinfolk. Goes in my mouth, and they put 26s on benzos. Dirt roads, backwoods, they got weed, but I been dope. Ratchet, nigga, we act hood, but I'm getting money with these white folks. Sipping and I'm faded, super, super medicated. Said she wanna check the pole, I said, okay, Sarah Palin. Yeah. So.